ครับวันนี้ก็ถือว่าโอกาสดีนะครับได้มาเยี่ยมเยียนนะครับพระครูโสภณรัตนปัญญาพระอาจารย์ชัยนะครับวัดบ้านดอนตำบลบกขี้เหล็กอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาครับ วันนี้อยู่ที่วัดบ้านดอนนะครับตำบลบกขี้เหล็กอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับก็แวะมาเยี่ยมเยียนนะครับ พระครู โสภณรัตนปัญญานะครับพระอาจารย์ชัย หรือว่าพระอาจารย์ชัยนะครับท่านก็เป็นพระที่มีเมตตานะครับต่อ ลูกศิษย์ลูกหานะครับอุบาสกอุบาสิกาแล้วก็ ท่านก็มีใจเมตตาต่อสัตว์นะครับท่านเลี้ยง ทั้ง สุนัขไก่นะครับตัวไก่จะเยอะ อาจารย์นี่ไก่มีประมาณกี่ตัวครับนะ
รอว่าตัวสองร้อยตัวเนี่ย
สองร้อยตัวเนาะ
ประมาณ
ส่วนมากเป็นไก่แจ้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เขาเรียกไก่อะไรไก่ต๊อกใช่ไหม ไก่ต๊อกนะครับ แล้วก็อยู่รวมๆกันนะครับกับหมานะครับ ไม่รังแกกันเนาะอยู่ได้ด้วยนะครับ นะครับมาดูฝูงไก่ ตอนเย็นๆนะครับ ฝูงไก่แจ้นะครับ เป็นเสน่ห์นะครับของวัด บ้านดอนก็ว่าได้นะครับ วันนี้ก็แวะเยี่ยมเยียน พระครูโสภณรัตนปัญญาพระอาจารย์ชัยนะครับ รักษาการ เจ้าคณะตำบลบุ่งขี้เหล็กนะครับรักษาการเจ้าคณะวัดโคกมะกอกแล้วก็เป็นเจ้าวาดวัดบ้านดอนนี่นะครับ ในวัดบ้านดอนก็ พัฒนาไปเยอะนะครับจากที่พระอาจารย์ชัยมาอยู่ สถานที่อย่างนี้นะครับภูมิดีนะครับก็เป็นที่ที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับหลวงปู่มียานมุนีนะครับก็ให้หลวงปู่ศรีหลวงปู่พันหลวงปู่ปังนะครับ มาสร้างนะครับตั้งแต่ สองสี่แปดกว่าเลยแหละครับ ก็ถือเป็นวัดที่บรรยากาศดีมากนะครับเริ่มสงบลื่นร่มรื่นนะครับ พร้อมกับการพัฒนาของ พระอาจารย์ชัยนะครับแล้วก็เย็นๆอย่างนี้นะครับหาชมบรรยากาศได้ยากนะครับกับ ฝูงไก่แจ้นะ อาจารย์คิดยังไงมาเลี้ยงไก่แจ้หรือว่าเขามามาปล่อย
มันก็มาปล่อยเอง
อ๋อเขามาปล่อยใช่ไหมครับ
ก็แผ่พันธุ์ออก
อ๋อแตกออก
อืม
หมาก็ไม่กัดเลย
ไม่กลับ อยู่ด้วยกันได้
อยู่รวมกันได้เนาะ
อยู่ได้
ฝูงไก่แจ้ใหญ่เลยนะครับ ก็มาเยี่ยมเยียนนะครับพระครูโสภณรัตนปัญญาอาจารย์ชัยครับ พระอาจารย์ครับไก่อย่างนี้เขานอนยังไงครับนะ
นอนข้างบนยอดไม้ดิต้นไม้
นอนเยอะมากเนาะ
นอนสูงสูง
พระอาจารย์เนี่ยมาอยู่วัดบ้านดอนในปีไหนครับจำได้ไหม
สองห้าสี่เก้า
สองห้าสี่เก้าแล้วเราเดินชมวัดกันดีนะครับ พระอาจารย์ชัยนะครับวันนี้ก็แวะมาเยี่ยมเยียนนะครับตอนตอนวัน
อ๋อ
ญาติโยมมาเยอะเนาะ
เยอะก็
เพราะว่าท่านเป็นพระที่เมตตาเรื่อยๆตอนนี้วัด
เรื่อยๆ
ตอนอาจารย์มาอยู่อาจารย์ได้สร้างอะไรมาครับ
ตอนแรกก็
ตอนลงมือเต็มที่ก็โบสถ์เนาะ
โบสถ์ โบสถ์ก่อน
โอ้นี่พระเยอะเลย
ทีนี้ก็
พระนี่ญาติโยมมาถวายใช่ไหมลูกศิษย์ลูกหา
โยมมาถวาย ประมาณอาทิตย์ที่แล้ว
โอ้คิดหลายองค์เลยนะครับ
เป็นรถสิบล้อนึง
มาจากเขามาจากไหนครับเนี่ย
มาจาก โชคชัย
โอ
เจ้าภาพเขา
้
เจ้าภาพอยู่เขามาเกาะ เพราะว่าเขาอยากมาถวาย
เขา มาถวายพระ
อืมเขาศรัทธาดิ
ทีนี้ ศรัทธาเนาะแล้วอาจารย์จะประดิษฐานตรงไหนครับเนี่ย
ก็ไว้นี่ก่อน
ไว้นี้ก่อนเนาะ
ใช่วันนี้
โอ้มีหลายองค์เลย
ก็ให้ โยมมากราบมาไหว้ชั่วคราวก่อน
มี มีท้าวเวสสุวรรณมีพระศิวลี มีพระสังกัจจาย
ทำไมคนอิม
เจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ อาจารย์ครับนี่มณฑปนี่ประดิษฐานอะไรอยู่ครับ
สำหรับ ไหว้ พระ แก้วมรกต
แก้วมรกตนะครับ
เออแก้วมรกตสำหรับให้โยมมากราบไหว้บูชา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะ
ครับ
ก็ว่าได้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
เพราะว่าภูมิภูมิตรงนี้ดีอยู่แล้วเนาะ
ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แต่งตกแต่ง ให้ มันเสร็จยังไม่เสร็จเพิ่งเตรียมครั้งแรกยังไม่ได้ฉลองด้วยถ้าเจอโอกาส
ครับ อ๋อยังไม่
โควิดหายก็เตรียมจะ
โควิดหายเนาะฉลองด้วย
ยก ฉลองยกโซฟายังโซฟายังไม่เสร็จ
อืม อ๋อยังยังไม่ไม่ไม่ทำเฉพาะนะ
ยังไม่ยังไม่โซฟาเออประมาณสักปีหน้า
ปีหน้านะครับ
อ่าปีหน้าจะจัด ฉลองมณฑป
แล้วนี่ที่ก่อสร้างอยู่ก็หอระฆังใช่ไหมครับ
พระระฆัง
นี่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็ประมาณ
ห้าแสนถึงไหมเจ็ดแสนได้ไหม
แปดแสนเนี่ย
แปดแสนแล้วเนาะเดี๋ยวนี้แต่ก่อนต้องอยู่ที่ห้าแสนตอนนี้ไม่ได้แล้วเนาะของมันแพงของมันแพง
ไม่ได้ไม่ได้ แปดแสนห้า
ของมันแพงตอนนี้ ผมมันผ่านมาก็ เห็นอยู่ประมาณห้าแสนตอนนี้คงไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ได้ดอกมันใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วยเนาะ
มันใหญ่กว่าวัยวัดใหญ่ด้วย
อืมใหญ่มาก
อาก็มา จองเสาก็ได้ถ้าวันฉลองเออ
จองเสาเนาะ เดี๋ยว
เราก็
เดี๋ยวเอาเลขบัญชีใส่ไปใน
อืม
ข้อความนี้แล้วกันเนาะอาจารย์เนาะ
เออเออนั่นแหละ
เดี๋ยวผมจะ
เออ
ทักหาอาจารย์แล้วกัน
บริจาค
เลขบัญชีวัด กำหนดราคาไม่ได้ตามศรัทธา
เออถ้า มาสัก ต้นละสองพันเลยวะ
ตัวละสองพันเนาะ
อืม
โอ้ก็พอไหวอยู่เนาะก็พอ
อืมต้นละสองพัน
อืมจะร่วมสร้างมณฑปก็ต้นละสองพันนะครับ
สำหรับยังไม่มีเจ้าภาพเสา
ครับเสาต้นละสองพันมีประมาณกี่เสาครับ
ประตูมีแล้ว ฮะ
ประมาณกี่เสา
หนึ่งสองเก้า เก้า สิบสามสิบสี่ต้นเลย
ครับเดี๋ยวเราไปชมวัดกันครับพระอาจารย์พาไปดู
อืม
อุโบสถนะครับ
แล้วก็นี่นี่ก็มีเจ้าภาพประตู
ประตูมีเจ้าภาพแล้วเนาะ
แล้วก็ ไฟข้างใน ก้มกระเบื้อง
อืม
โยมสูงเนินมาเป็นเจ้าภาพเลย
นี่ถือว่าอาจารย์มาพัฒนาเยอะเลยเนาะ
อ่าเยอะ
แต่แต่ก่อนเป็นเป็นตอนอาจารย์มานี่เป็นวัดร้างไหมครับ
เป็นป่า
เป็นป่าเลย
ป่าพระ
แต่อาจารย์ก็ยังอนุรักษ์ป่าไว้เนาะ
ใช่
แล้วก็มีไก่แจ้มีอะไรอยู่ตามป่าเป็นที่อาศัยเขา
อืม
โอ้เขาจะทำรังอยู่บนต้นไม้เลย
ใช่ อยู่สูงสูงอ่ะ
อืมเขาก็กลัวกลัวภัยเขาเนาะ
ชอบอยู่สูงสูง อืมใช่ เป็นธรรมชาติดิเหมือนไก่ไก่ป่า
ถือว่าเป็น ธรรมชาติ สมก็เป็นวัดป่าเนาะแต่ก่อนชื่อวัดป่าโคกมะกอกใช่ไหม หลวงปู่หลวงปู่คงแกเคยบอกไว้อยู่
นั่นแหละ
ประมาณนั้นแหละเนาะ
วัดป่าโคมะกอกที่นี่เขาย้ายจากโคมะกอก มาอยู่บ้านดอน
อืม ก็แตกหมู่บ้านไปอีกหมู่หนึ่งเนาะ
อืม
ก็เป็นวัดบ้านดอน
ที่นี่บ้านนี่มันอยู่ในหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านเขาสร้างโรงเรียนแล้วเขาย้าย มีเจ้าภาพ
ตอนนี้มีมีมีพระจำพรรษาอยู่กี่องค์ครับ
เจ็ดเดี๋ยวนี้มีเจ็ดลูก
มีมีเจ็ดองค์เจ็ดรูป อ๋อก็ พัฒนาสร้างไปเรื่อยๆมาอยู่ที่อุโบสถวัดบ้านดอนนะครับซึ่งพระอาจารย์ก็ อาจารย์เริ่มสร้างปีไหนครับ
สองห้า ห้าห้า
สองห้าห้าห้าเนาะ
สองห้าห้าห้า
ตอนนี้เรายกช่อฟ้าแล้วเนาะวันนั้นผมก็มาอยู่
ก็ฟ้า ใช่หล่อพระประธาน
เป็นเป็น โยตกาเนาะโยตกาแล้วก็ใหญ่ย้อยเนาะตรงนั้นเนาะ
งานใหญ่ๆใช่
แล้วก็หลายคนที่มาเป็นเจ้าภาพนะจำได้อยู่ ปีนั้นผมมาอยู่
จนนั้น โควิดยังไม่มาก็คนมันแน่นเลย
คนมันนั่นเลย
แน่นเลย
เราเราเราได้ไป ขอขอขอฟังเรื่องเรื่องมิตยังครับ
ขอแล้วใบอนุญาต
อนุญาตแล้ว
ในหลวงพระทับตา
โอ้ตอนนี้ตอนนี้เรารอรอรอให้
ประทานให้แล้ว โควิด
โควิดเนาะเดี๋ยวอาจารย์ยืนตรงนี้นะครับ ก็ ตอนนี้วัดบ้านดอนกำลังทำอะไรมั้งครับตอนนี้
นี่กำลัง พญานาค หลังโบสถ์
ท
หน้าโบสถ์ก็เสร็จแล้วมันเสร็จ
ำตัวใหญ่ไหม
ตัวก็กลาง
ประมาณเท่าไหร่มีเจ้าภาพยัง
ๆเออยังไม่มีเจ้าภาพด้านหน้ามีอยู่ ตัวละห้าหมื่น
เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะอืมครับ
ตัวละห้าหมื่นนี่นี่เจ้าภาพบ้านกอก
อ๋อ
ลูกหลานก็นายกนายก
เดี๋ยว
นายกกึ่งอ่ะ
อ่าบางคนบัตรตรงเนื้อเนี่ยเนาะ
เออมงคลบัตรสูงเนินเป็นเจ้าภาพลูกหลาน
อ๋อเป็น อ๋อลูกหลานร่วมกัน ก็เป็นสมบัติของพุทธศาสนาเนาะไม่ใช่เป็นสมบัติของอาจารย์เนาะมาช่วยกัน นะครับ
เป็นสองส่วนรวม
เป็นของส่วนรวมอาจารย์ก็เอาไปไม่ได้หรอกอาจารย์ก็ทำให้พุทธศาสนาทำให้ลูกให้หลานเรา อ๋อข้างหน้าก็เป็นท้าวเวสสุวรรณเนาะ
ต้องมาเอาถวายมาวันที่แล้วนี่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
อืมครับ ก็
เหมาะเลยพอดีเลยกำลังชอบอยู่
ก็ กระทัดรัด <laughs> เออ
อืม
อาจารย์นี่ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของ หลวงพ่อผลพระครูนันเนาะ
อืม
พระครูนัน หลวงพ่อผลวัดใหม่อัมพรพระครูนัน ดูมันโบสถ์นะครับ สวยนะครับ สวยสวยตรงนี้สวยมากนะครับ ก็รอเวลานะครับ ถ้ามีข่าวการฝังลูกนิมิตก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ วันนี้ก็มาชมวัดของ ท่านพระครูโสภณรัตนปัญญาพระอาจารย์ชัยนะครับ วัดบ้านดอนนะครับตำบลบุ่งขี้เหล็กอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา เจ้าวัดวัดบ้านดอนนะครับ รักษาการเจ้าคณะตำบลบุ่งขี้เหล็ก รักษาการเจ้าคณะ เอ่อรักษาการเจ้าวัดวัดโคกมะกอกนะครับ ก็ดูแลหลวงพ่อแทนหลวงพ่อเทียบนะครับ